นี่เราก็อยู่กับ Kia EV ไฟว์ อีกคลิปหนึ่งนะครับมาทดลองขับนะครับว่าจะขับเป็นยังไงนุ่มนวลแค่ไหน แล้วก็เหมาะสำหรับใครนะครับรถไฟฟ้ารุ่นนี้ วันนี้เราจะมาทดสอบขับความแรงของรุ่น Erg Long Range ก็เหมาะสมไหมคุ้มค่ากับราคา เดี๋ยวลองมาดูกันคลิปนี้นะครับ
มุมมองต่างดีนะครับ ก็ทัศนวิสัยดีด้านข้างด้านหน้าอะไรพวกนี้ก็เป็นรถที่ขับค่อนข้างจะสบายนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนี่ก็กระชับ ทัศนวิสัยด้านหลังเป็นยังไงนะครับ การมองกระจกหลังก็ชัดเจนนะ ก็ไม่มีอะไรมาบดบังถึงแม้จะมีผู้โดยสารนั่งตอนหลังก็ก็มองได้ทัศนวิสัยได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ อย่างถนนตรงนี้ก็ยวบยับยวบยับนิดนึงนะครับ แต่ว่ารถก็ทรงตัวได้ดีนะครับ เนี่ยมันก็จะโยนโยนยวบยวบนิดนึงเนาะขึ้นมาบนทางด่วนแล้วนะครับ จะอยู่ในโหมด Eco อยู่นะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย นะครับ เสียงเริ่มเข้ามาพอสมควร หลักๆดังจากยาง รถก็วิ่งถ้าร้อยหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็วิ่ง วิ่งได้ดีนะ นุ่มหนึบดีมากเลย แต่ว่ารถสไตล์นี้ก็จะย้วยๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผม ขอใช้ความเร็วสัก หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะในโหมด Eco นะ พอเริ่ม หนึ่งร้อยสิบ มีเสียงลมเริ่มเข้ามาจากทาง กระจกด้านข้าง แต่ว่าเสียงลมก็ไม่ได้ถือว่าว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปโหมด normal นะครับ นี่กดตรงนี้ โอ้โห พอกด normal ปุ๊บ อัตราเร่งมาเลย หนึ่งร้อยสามสิบ นี่ก็ยังขับขับดีอยู่นะครับ แต่ถือว่าขับสบายไหมขับสบาย รถคันนี้เหมาะกับใครนะครับ ผมว่าขับเรื่อยๆอย่างเงี้ย ขับเรื่อยๆ ไม่ต้องไปมุดซ้ายมุดขวาสบาย นั่งสบาย แต่มันจะแอบโยนโยนนิดนึง แต่ถ้าขับ ไปกันหลายๆคนไปทางทางครอบครัวเนี่ยครับ ผมแนะนำโหมดเอ่อ Eco นะครับ รถไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการมุดซ้ายมุดขวานะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้าซ้ายเข้าขวาก็ต้องระวังหน่อย เพราะว่ามันจะโยนโยนนะ มันจะโยนโยนถามว่านิ่มไหมนิ่ม แล้วเวลาขับคนเดียวอ่ะโอเคสนุกโหมด normal โหมด sport เนี่ยสนุก แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารนั่งมาด้วยเนี่ยนะครับ ผมแนะนำโหมด Eco นะ เพราะว่า มันไม่หัวทิ่มหัวตำเนาะ โหมด normal โหมดโหมด sport เนี่ยเวลาเราเร่งทีหนึ่งเนี่ยอย่างนี้เลย พุ่งอย่างนี้เลย ความแรงของมอเตอร์นะครับ งั้นถ้ามีผู้โดยสารมาด้วยแนะนำโหมด Eco เนาะ แล้วก็ขับไม่ต้องมุดซ้ายมุดขวา ขับไปเรื่อยๆครับ ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเนี่ยไปเรื่อยๆนี่นั่งสบายเลย ชิลเลย อันนี้ผมไม่ได้ขับเลยนะ มือก็เตรียมเตรียมไว้เฉยมันขึ้นมาให้ผมจับพวงมาลัยนิดหนึ่งโอเคครับ โอเค ข้างหน้าเบรกครับ รถก็เบรกได้ smooth ดีนะ แท็กซี่ลงครับ เราจะไปต่อที่ ร้อยยี่สิบ นะครับ ร้อยสิบหก โค้งนะครับ เดี๋ยวผมมือลองๆไว้หน่อยจับพวงมาลัยนิดนึง โอเค นี่ครับโค้งก็สามารถไปได้นะ สบายเลย อันนี้อยู่ ร้อยยี่สิบ อยู่นะครับ อ่า ทางตรงละ โอเค จับพวงมาลัยหน่อยหนึ่งเนี่ย สบายไหมครับ รถไฟฟ้ารถรุ่นใหม่ มันต้องเป็นแบบเนี้ย มีระบบช่วยคนขับ รถคันนี้แรงม้า สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับสำหรับ Kia EV ไฟว์ นะครับ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องมอเตอร์เดี่ยวนะครับ คู่หน้านะครับ มันก็ดีนะครับ มันก็เวลาเราขับต่างจังหวัดไกลๆขับ ทางถนนสบายๆ ขับตามคันหน้า เวลาเราตั้งสมมติตั้ง ร้อยยี่สิบ เราขับตามตามคันหน้า คันหน้าเขาวิ่งประมาณ ร้อยสิบ เราก็ไปได้นะ ไม่ต้องไปเบรกไปอะไร เวลาเขาเข้าโค้งเข้าอะไรเขาก็จะเบาอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องเบรกเลย เราก็ขับตามเขาไปเรื่อยๆ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดการช่วยเหลือการขับขี่ ระหว่างเดินทางไกล ก็ถือว่าเกียร์ทำได้ดี
โอเคครับสำหรับการขับขี่ Kia EV ไฟว์ ก็ทดสอบให้ดูแล้วขับทั้งในเมืองทั้งต่างจังหวัดก็ลองมาให้แล้ว ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับรุ่น Erg Long Range ถ้าใครไม่ต้องซีเรียสเรื่องแรงม้าเยอะๆก็คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับแบตเตอรี่เท่ากับรุ่น Performance นะครับ แปดสิบแปดจุดหนึ่ง แล้วก็พละกำลังนี่ก็ถือว่าเหลือๆเลยขนาด สองร้อย กว่าแรงม้านะครับแรงบิด สามร้อย กว่านิวตันเมตรนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การขับก็นิ่มนวลนะมันจะยัวนิดๆก็สไตล์รถแบบนี้ก็สไตล์ครอบครัวนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มาค่อนข้างจะครบ การใช้งานในห้องโดยสารค่อนข้างจะดี ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวนะครับ ถ้าเราจะขับในเมืองก็คล่องตัวนะครับ ขับต่างจังหวัดเนี่ยก็สบายเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกล หกร้อย กว่ากิโลเมตรตามมาตรฐานก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นไงครับ ใครใช้แล้วรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง เคยใช้กันแล้ว หรือว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ เออก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ มาพูดคุยกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่เสือคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หก คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort